จ๊ะเอ๋ มีคนจ้องมองเห็นปะ <laughs> จ๊ะเอ๋ คุณนายสุนันท์แอบมองเราด้วยนะ อร่อยไหมคะวันนี้ อร่อยไหมคะ เอ้าเมื่อกี้นี้บอกอร่อยนี่ใส่หัวแล้วเอาไงอร่อยไม่อร่อย อร่อยไหมคะอร่อยเออพูดให้กำลังใจกันหน่อยนี่ ละมุดคุณนายสุกแล้วค่ะอันนี้ชุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกให้กินกินละมุดไหม กินไหมคะละมุดอ่ะ กิน อันนี้มื้อเช้าค่ะ เดี๋ยวคุณนายทาแป้งเองนะคะนั่นน่ะ <laughs> วันนี้เรามีไข่ค่ะ นี่เห็นป่ะ เคี้ยวใหญ่เลยไม่มีฟันหรอก เป็นไงคะ วันนี้เป็นไงคะบอกอาการได้ไหม อร่อย มองกล้องใช่จะใช่ตัวเองไหมเนี่ย ใช่ป่ะมองงี้ ไม่ใช่ใช่ดิ ใช่ไหมคะ เอามองซะ อันนี้อายุแปดสิบแปดแล้วนะบอกให้ใบ้หวยก็ไม่ใบ้ นี่ ดูหน้า <laughs> เห็นตัวเองไหม เป็นคนโคกละกา <laughs> ตอนแข็งแรงดีไม่ยอมมาอยู่อยู่บ้านนู้น สภาพอยู่คนเดียวค่ะแล้วก็รอลูกหลานไปเยี่ยมแล้วลูกหลานก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมกันเลย จะเง้อ เป็นคนแก่เฝ้าบ้านอ่ะแล้วก็ไม่มีใครไปเยี่ยม เดือนละครั้งเข้าไปกันคึกคักคุณนายก็นั่ง จุ่มปุ๊ก ชวนมาอยู่ตั้งนานแล้วล่ะ สุดท้ายก็อยู่เองไม่ได้ ต้องเอามาอยู่ เนี่ยเอามาอยู่เสร็จแล้วจะมาร้องกลับนู่นกลับนี่ตอนนี้ไม่เคยร้องแล้วค่ะเพราะความจำหาย ใช่ไหม ไม่โต้ตอบ <laughs> ตามนี้เลยค่ะ เพื่อนฝูงเขาก็ไปกันหมดแล้ว นี่เราต้องนั่งเฝ้านะคะเนี่ยซด ซดดังซะด้วย <laughs> ดูแลวนไปค่ะ มา เก้าโมงพอดีเลยวันนี้มีข้าวสวยนะคะคุณนาย ข้าวนิ่มค่ะ ก็เลยเอาข้าวสวยเมื่อวานนี้หลานสาวไปหน้าศาลมา ซื้อจับฉ่ายมาแช่เย็นไว้เนี่ย จับฉ่ายหน้าศาลค่ะข้าวต้มใบเตยของเขาก็อร่อยดี ซื้อมาให้คุณนายกินจะได้กินผักมั่ง น้ำขลุกขลิก เอามา <coughs> จับฉ่ายค่ะ หัวไชเท้า ตัดให้นะคุณนายนะกรรไกรเราสะอาดแล้วนะคะพยายามบอกเพราะว่าหลายคนเวลาดูคลิปแล้วบอกว่าเอากรรไกรตัดไม่โอเคโอเคเถอะค่ะ คุณนายจะได้กินสะดวกสะดวก มันเปื่อยจริงแต่ว่าชิ้นมันใหญ่ไงคุณนายไม่มีฟันมีแต่เหงือกกรรไกรนี้เราล้างแอลกอฮอล์นะคะ รับรองความสะอาดค่ะ <coughs> ข้าวสวยค่ะแล้วก็จับฉ่าย เอาช้อนส้อมไหมคะคุณนายอ่ะ เอาไข่ไหมคะวันนี้มีจับฉ่ายแล้วก็มีไข่ต้มเมื่อเช้านี้ต้มให้ลูกสาวไป เหลือลูกหนึ่งคุณนายเอาไข่ไหมโอเคค่ะเอาเสร็จแล้วค่ะคุณนายไข่ เออตักเลยค่ะ ยืมข้างบ้านมาไข่หมดเอาเดี๋ยวทำให้ไข่หมดแล้วลืมซื้อ เช้านี้เราไปยืมยายมังกรมา เดี๋ยวต้องไปซื้อคืนเขานี่อ่ะ ธรรมดาแล้วไม่ค่อยขาดนะป้าอยู่อ่ะทีนี้ป้าเขาติดธุระ ไปทำงาน เราก็จะไปซื้อจะไปซื้อแล้วก็ลืมตลอดเดี๋ยววันนี้ได้ซื้อแน่หมดจริง เมื่อเช้านี้ไปยืมข้างบ้านมาเนี่ย เดี๋ยวต้องเอามาคืนเขาด้วยเป็นไงมีเพื่อนบ้านดีก็อย่างนี้แหละ แบ่งปันกัน ก็เลยได้ต้ม เดี๋ยวจะออกไปซื้อไข่นะ อืม <coughs> อร่อยไหมคะคุณนาย นานๆกินข้าวสวยทีอร่อยเนาะ อร่อยไหมไม่พูดไม่จ้าอ้าวอร่อยเอาอีกคำหนึ่งแล้วกดไลค์ได้ไหม ได้ไหมคะ กดไลค์ได้ไหม ได้อ่าเดี๋ยวรอ ไอ้กดไลค์สิคะคุณนายคะกดไลค์สูงสูง หันมองกล้องโอเคค่ะกดไลค์ค่ะเราต้อง ย้ำเตือนแล้วก็พูดวนไป พูดอยู่คนเดียวแหละเขาไม่พูดด้วยหรอก พูดไหม เป็นบางอารมณ์นะคนเนี้ย บางอารมณ์ก็พูดด้วยบางอารมณ์ก็ไม่พูดด้วย ต้องเนี่ยดูนะ <laughs> สู้กันไปค่ะ เดี๋ยวจะดูละมุดสุกหรือยังเดี๋ยวจะแกะละมุดให้อีกวันนี้ไปเก็บมาอีกเยอะเลยคุณยาย มันไม่ได้สุกพร้อมกันไงทยอยสุก ปลูกไว้ต้นหนึ่งดกดีเหมือนกัน คุณนายชอบกิน ปอกเปลือกแล้วหวานเจี๊ยบเลย <laughs> มันสุกไม่พร้อมกันไงสุกทีละลูกสองลูก ก็เป็นเหยื่อของคุณนายไปค่ะ อ่ะ คุณนาย มามาดูคุณนายกันเนี่ย ไม่ยอมลุกค่ะแปดโมงเก้าโมงแล้วเนี่ยบอกให้เราไปอาบน้ำก่อนดูดิ ลุกไหมคะนู่นทำคลิปแล้วนะ อ้าว เออแล้วยังไงนู่นนู่นนู่น ลุกแล้วอายเขาอุ้ย เร็วๆเข้า โน่นดูกล้อง ดูคนไม่ยอมตื่นค่ะ เห็นตัวเองไหมในกล้องอ่ะ เสื้อแดงๆอ่ะเห็นบ้านนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูคนไม่ยอมตื่นดูดูหน้า แป้งเก่ายังอยู่เลยใช่ตัวเองไหมน่ะ <laughs> อายเขาไหมนะเห็นหรือเปล่า เอฟ ซี เขาดูนะมีคนดูกันเยอะนะ คุณนายแฟนคลับเยอะนะเนี่ยยังโป๊อยู่เลยเห็นป่ะไม่ยอมตื่นค่ะ ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิก เขาเรียกให้ไปอาบน้ำตื่นมาอาบน้ำคุณนายว่าแกไปอาบก่อนเนี่ย อาบเสร็จแล้วเนี่ย เหลือแต่คุณเธอละ สวยแล้วเนี่ยลิปปากแดงไปอะไปไหม ไปเห็นไหมคะมีแดงทันทีเลย สวยไหมตัวเองอะไม่อาบน้ำดูไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ <laughs> ยิ้มดิ ยิ้มลูกหลานสาวไปทำงานแล้ว เออไปอาบน้ำกันนะคะ